สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว มีกระเป๋าใบใหม่มาอวด Charles and Keith นะ มาสอนวิธีดูด้วยนะ เรื่องเดิมของ Charles and Keith คือต้องดูหมายเลขแท็กตรงนี้ เห็นไหมคะ ดูนะ หมายเลขแท็ก กระเป๋าตัวนี้เป็นไซส์ S เขาก็จะบอกมาไซส์ S มาอย่างเรียบร้อย แล้วก็หมายเลขตรงนี้นะคะ หมายเลขตรงนี้ หมายเลขที่ ตัวแพ็คจะเป็นหมายเลขเดียวกัน ไซส์เดียวกัน เห็นไหมคะ แล้วก็จะมี แท็กข้างใน สีขาวๆ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ สีขาวๆข้างในก็จะมีป้าย ป้ายแท็ก ก็จะเป็นหมายเลขเดียวกันเช่นเคย โอเค แล้วก็สังเกตดู อะไหล่ อะไหล่จะไม่มีตำหนินะคะ และตัวอักษรก็จะคมชัด ไม่มีตำหนิ ลาย ลายเย็บก็จะเรียบเนียนเสมอกันทั้งหมด ไม่มีด้ายกระตุก ไม่มี ด้าย เอ่อ เป็นเส้นขุยออกมานะคะ Charles and Keith จะไม่มี วัสดุจะดีแล้วก็ สมราคา ราคาเหมาะสม นะคะอ่านี่มีกระเป๋าด้านหลังด้วย ดำแดง ดำแดงนี่สวยมาก สะพายให้ดู ใบนี้ประมาณ เก้าสิบ เซน สาย สายประมาณ เก้าสิบ เซน นะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช้สายก็เก็บเข้าไปไว้ข้างในนะ ถือแบบนี้ นะคะ ถือแบบนี้ก็สวย ครบรสมาก เพราะว่า ไปทำงานได้ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถออกงานได้นะคะ เรียบหรูดูดีมีประโยชน์ ข้างในมีอะไรบ้าง มีช่องซิป น่ารักอะ่ะ ล้วงมือเข้าไปได้เต็มมือพอดี ถึงประมาณตรงนี้นะคะ ช่องซิปเขา ถึงประมาณตรงนี้เลย ลึกนะคะ ใช้ประโยชน์ได้จริง นี่ ดูหัวซิปนะ หัวซิป หัวซิปก็จะเงา ตัวหนังสือคม อะไหล่ของเขานะคะ ข้างในมีอะไรอีก มีช่องการ์ด ช่องการ์ดหกช่อง มี ช่องข้างหน้าเก็บของ ดำแดง ใจร้ายกับกระเป๋ามากเลยเนาะ ดึงและ กางออกอย่างรุนแรง ช่องซิป นะคะ อะไร อะไรดี อะไรดี Charles Keith แนะนำ อะไรเขาดี รุ่นนี้เหมือน Chanel เราชอบที่แบบและราคาและคุณภาพ ไม่ได้ชอบเพราะว่าเหมือน Chanel อืม ใบนี้สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ค่ะ Facebook ก็ วิธีสังเกต อู้ยังไม่หมด เขาให้กันชื้นมาด้วยนะคะ กันชื้นนี่สำคัญมากนะคะ อย่าทิ้ง ถ้าใส่ไว้ในกระเป๋าได้สักหนึ่งอันก็โอเค เพราะว่าจะทำให้กระเป๋าไม่เหม็น แล้วก็ป้องกันเชื้อรา นะคะ ถ้ามีจากการซื้อรองเท้า ซื้อกระเป๋าซื้ออะไรก็ตามให้เก็บไว้นะคะ มันดีมาก เอาไปใส่ที่ ในลิ้นชักในตู้เสื้อผ้า หรือว่าในกระเป๋าใบอื่นๆ ก็จะทำให้กระเป๋าไม่เหม็นนะคะ เคยเคยเป็นไหมกระเป๋าที่ไม่มีกันชื้นอ่ะ เวลาเราเก็บไว้เฉยๆ แล้วเขาจะเหม็นมาก เหม็นฝุ่น เหม็นความอับชื้นนะคะ ตัวนี้เก็บไว้นะ แล้วก็เขาก็จะให้อันนี้มาด้วย ถุงกระดาษ โอเค เราก็กระเป๋าเรารู้แล้วล่ะว่าเออใบนี้ไม่ปลอมแน่ๆ แล้วคราวนี้ร้านค้าที่ขายของใน Facebook เราจะดูยังไง ข้อสังเกตนะคะ หนึ่ง Facebook เปิดมานานแล้วหรือยัง Facebook หรือแฟนเพจของแม่ค้าคนนี้เปิดมานานแล้วหรือยัง บางคนเขาจะมี Facebook ของเขาหนึ่งอันที่เป็นตัวตนของเขาน่ะนะคะ ในชีวิตประจำวัน และอีกหนึ่งอันเป็นแฟนเพจแฟนเพจเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแคตตาล็อกสินค้านะคะ คอยอัปเดตให้ลูกค้าดู เพราะว่าการขายของออนไลน์เนี่ย บางทีเขาไม่ได้ขายของที่แฟนเพจอย่างเดียว เขาจะไปขายของที่กลุ่ม กลุ่มสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ กลุ่มกระเป๋ารองเท้า เขาก็จะเปิดกลุ่มไว้นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงทั้งหมดทั้งมวล สอง เอ่อ status ที่อัปเดตในแต่ละวันน่ะ มีไหม นะคะ เอ่อถ้าสมมุติว่ามีแต่ตัวสินค้าเลยไม่ได้มีไม่ได้มีเอ่อ ไม่ได้มีชีวิตประจำวันของคนขายนะนะคะ ก็สังเกตดูว่ามีการโต้โต้ตอบกันหรือเปล่า มีการโต้ตอบกันไหมมีหมายเลขติดต่อไหมมีไลน์มีเอ่อเบอร์โทร มีการพูดคุยกับลูกค้าหรือเปล่านะคะ เอ่อ บางคนก็จะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็สามารถดูได้ มีอันนี้จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วกรณี ที่ไม่มั่นใจอ่ะ ก็อาจจะ inbox inbox คือคุยในกล่องข้อความนะคะว่า ขอโทษนะคะสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอเอาถือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมค่ะ ขอมุมนี้ค่ะ ขอมุมนี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เออ แม่ค้าเขามีกระเป๋าอยู่จริง แล้วถ้ายังไม่มั่นใจอีกล่ะ เพราะว่าบางครั้งเราสั่งสินค้าที่ราคาแพงมากนะคะ หลายๆ ครั้งที่แม่แหม่มก็สั่งสินค้าราคาแพงนะคะ ยอดโอนกันเป็นแสนก็มีก็ เอ่อ ขอบัตร เขาจะมีบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนกับชื่อที่ขายของ แล้วก็บัตรที่รับโอนเงินควรจะเป็นคนเดียวกันนะคะ บัตรประชาชนเขาก็จะขีดลายน้ำมาให้ว่าเพื่อใช้ในการขายสินค้าออนไลน์เท่านั้น หรือเพื่อใช้ขายของบน Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็ภาพสินค้าที่ใช้ใน Facebook ถ้าเป็นที่แบบเขาขายกันเองแบบเออธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็สมมุติว่านี่เป็นชื่อนะคะ ชื่อเขาเรียกป้ายป้ายชื่อ ป้ายชื่อเขาจะก็จะมีป้ายชื่อแล้วก็สินค้าวางอยู่ใกล้ๆกัน ในในภาพถ่ายนะนะคะ ป้ายชื่อและคนขายต้องเป็นคนเดียวกันนะคะ ป้ายชื่อและคนขายต้องเป็นคนเดียวกัน แต่มีบางกรณีที่เขามีภาพ แล้วก็มีลายน้ำลายน้ำคือคำพูดที่อยู่บนภาพเนี่ยนะคะ เขียนว่าเขียนชื่อของเขา อันนี้กรณีนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาอาจจะไปเอารูปจากที่อื่นมาคาดลายน้ำเอง คือมาเขียนเองนั่นเองนะคะ ก็ต้องระวัง แล้วก็ราคาที่ถูกเกินไป ถูกกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็ผิด แล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ Facebook แม่ค้าหายไปเลย อาจจะโดนบล็อก เราอาจโดนบล็อกได้ แล้วหรือแม่ค้าอาจจะ Facebook โดนแจ้งไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควรขอเบอร์โทรหรือขอไลน์แม่ค้าไว้ด้วยนะคะ เพื่อความมั่นใจที่สุดค่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรที่จะให้แม่แหม่มช่วยนะคะ ก็แม่แหม่มยินดีตอบทุกคำถามค่ะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าติดตามที่แม่แหม่ม Happy Mom นะคะ Facebook อะค่ะ แฟนเพจ เดี๋ยวแม่แหม่มจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้เดี๋ยวจะมีลิงก์ร้านค้า เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ ก็จะมีกระเป๋ามีของกระจุกกระจิกน่ารักร้านนี้โอเคเลยค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ